ครับสำหรับหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อของการเช็คเอาท์แขก ที่ต้องการย้ายออกจากหอพักนะครับ วิธีการเช็คเอาท์แขกก็คือ กรณีที่ห้องของคุณปินเนี่ยอาจต้องการที่จะย้ายออกจากหอพักนะฮะ เราก็จะทำการเช็คเอาท์โดยกดที่ปุ่มเช็คเอาท์ตรงนี้ แต่ก่อนที่จะทำการเช็คเอาท์เราต้องเช็คก่อนว่า ห้องของแขกท่านนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรค้างอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเรา ไม่ได้มาเช็คตรงนี้แล้วมีค่าใช้จ่ายค้างเวลาเราทำเช็คเอาท์เนี่ย เราจะเห็นว่าระบบจะเตือนนะฮะว่า balance ไม่เป็นศูนย์นะครับ คือยังไม่ได้มีการ ชำระค่าใช้จ่าย เราต้องทำการชำระค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อยก่อน ก็คือ ตามบิลพวกนี้นะครับ ทีนี้วิธีการชำระบิลให้เรียบร้อยก็คือเราต้องไปบันทึกเข้าไปในบิลนะครับ คลิกที่ตรงนี้ และบิลแต่ละใบอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ 50 บาทต้องเรียกเก็บแขกนะครับ แขกจ่ายเป็นอะไรเหมือนเดิมนะครับ เราคลิกไปที่ตรง บันทึกรายการในบิล สมมุติว่า ลูกค้าจ่ายเป็น เงินสดนะครับ 50 บาท แล้วเราก็ปริ้นบิลให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ส่งบัญชี จากนั้นเราก็จะไปห้องบันทึกบิลนะครับ ก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้นะฮะ เป็นค่าประกันห้อง ซึ่งเราจะต้องคืนลูกค้า เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราก็จะทำการเข้าไปที่บิลใบนั้นนะฮะ เราก็ทำการบันทึกเข้าบิลใบนั้น ทีนี้การคืนเนี่ย กรณีเขาโอนผ่านธนาคาร แต่ว่าเราคืนอาจจะคืนเป็นโอนผ่านธนาคารกลับไปก็ได้ หรือคืนเป็นเงินสดก็ได้นะครับ วิธีการก็คือตรงนี้นะฮะ สมมุติว่าเคสนี้เราเอาเป็นคืนเป็นเงินสด นะครับ เราก็เลือกเป็น เงินสด นะครับผม ทีนี้การคืนก็คือการเอาเงินจากเก๊ะเราออกไปนะครับ ก็ต้องติดลบนะฮะ ลบ 10,000 อย่างนี้นะครับ แล้วก็หมายเหตุบอกว่าอันนี้ต้องมีหมายเหตุนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้บัญชีเขางงเรื่องตัวเลขว่าทำไมถึงใส่ลบเข้ามา ก็คือเป็นลักษณะของการคืนเงินค่า คืนเงินประกันนะครับ แล้วเราก็ add เข้าไป เห็นไหมฮะ เวลาที่เราใส่ลบคืนเงินประกันปุ๊บ มันก็จะมาหักกับยอดที่ มีการชำระเราตอนแรกเนี่ย balance เป็นศูนย์ ทีนี้เรากลับไปดูบิลเหมือนเดิมนะครับ บิลทุกใบก็เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ปริ้นตัวนี้นะครับ ให้ทางบัญชี นะฮะ ให้ทางบัญชีแล้วก็ให้ลูกค้าไป โอเค ทีนี้เราก็จะกลับไปที่ห้องเพื่อเช็คเอาท์นะครับ ก็จะเห็นว่าห้องคุณบินเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เราทำการเช็คเอาท์ก็คือตรงนี้ นะครับผม ระบบก็จะเก็บ ประวัติของคุณบินรวมกับบิลต่างๆในห้องของคุณบินเอาไว้ เราทำการเช็คเอาท์กดปึ้งเข้าไปนะครับ ระบบก็เช็คเอาท์เรียบร้อย ก็จะเข้ามาที่หัวข้อเช็คเอาท์นะครับ ก็จะเห็นว่าห้องของคุณบินเนี่ยได้ลงมาในเรื่องของเช็คเอาท์แล้วนะครับ เราก็คือหัวข้อนี้นะฮะ ประวัติลูกค้าเคยพัก ซึ่งจะเก็บเป็นประวัติทั้งหมด เราสามารถที่จะเข้าไปเพื่อจะดูบิลต่างๆของคุณบินได้นะครับ ทีนี้ หัวข้อต่อไปนะครับ ก็คือการปิดรอบสิ้นเดือน กรณีที่เดือน 6 เนี่ย เราได้ทำการปริ้นบิลให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้ามาชำระแล้วนะฮะ เราก็ทำการปิดรอบสิ้นเดือน การปิดรอบสิ้นเดือนก็คลิกที่ตรงนี้ จากนั้นเราก็จะเลือกเดือนที่เราจะปิดนะครับผม เราจะปิด ย้อนหลังเดือนก็ได้นะฮะ เพราะว่าบางครั้งเดือนเมษเราอาจจะมีการแก้ไขบิลของเดือนเมษเราก็ปิดเดือนเมษการปิดรอบสิ้นเดือนเนี่ยเพื่อที่จะสรุป รายได้นะครับ เป็นแต่ละเดือนแต่ละเดือน ออกมาเป็นรายงานแล้วก็ออกมาเป็นกราฟนะครับสำหรับผู้บริหาร สมมติเราปิดของเดือน June เราก็กด submit นะครับ พอกด submit เราก็รอไปนะฮะ อันนี้ก็ปิดเสร็จแล้ว พอปิดเสร็จแล้วระบบก็จะขึ้นมานะครับว่าแต่ละเดือนรายได้สมมุติว่ารายได้ค่าห้องสำหรับเดือนมิถุนาได้เท่านี้นะครับเฟอร์นิเจอร์ได้เท่านี้นะฮะ เดือน ค่าน้ำค่าไฟเดือนมิถุนาได้เท่านี้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะสรุปมาให้เงินผ่านธนาคารได้เท่านี้ นะฮะ แล้วก็เงินสดเท่านี้นะครับ ต่างๆก็จะสรุปมาให้เรา แต่ตรงนี้เราจะเห็นว่าเงินสดเนี่ย ทำไมถึงไม่ติดลบ เพราะว่าเรามีการคืนเงินสดในเก๊ะเข้าไป10,000นะครับ มันก็จะเป็นยอดแบบนี้ นะฮะ ซึ่งเดือนมิถุนาแล้วถ้าเราอยากจะดูเรื่องของรายการที่เคลื่อนไหวในแต่ละเดือนเนี่ย เราก็สามารถจะดูเรื่องของรายได้ตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็น รายงาน รายได้รายวันนะครับ ก็คือเราจะดูของวันที่ 30 แล้วก็ process เข้าไป ก็จะขึ้นมาให้เรานะครับว่า ในวันที่ 30 เราได้ค่าห้องเท่าไหร่เฟอร์นิเจอร์เท่าไหร่นะครับ ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็เงินอันเนี้ยเป็นเงินคืนประกันห้องเนี่ย ก็จะไม่ติดลบนะฮะก็คือจะเป็น 10,000 บาท เนื่องจากว่าเราได้นำเงินในเกะเราใส่ คืนเข้าไปเป็นเงินสด เพราะฉะนั้นในวันที่ 30 เงินสดที่ต้องส่งให้กับทางบัญชีก็คือ 2,950 บาท อันนี้ก็เป็นรายได้ในแต่ละวันที่เกิดขึ้น นะครับ ทีนี้ อันนี้เราดูไปแล้วนะครับปิดสิ้นเดือนสรุปสิ้นเดือนก็คือเมื่อสักครู่นี้แล้วก็คือสรุปสิ้นเดือนคือเวลาปิดสิ้นเดือนปุ๊บก็จะขึ้นตัวสรุปสิ้นเดือนมาให้เราอัตโนมัตินะครับเราสามารถค้นหาตามรายการ Export ได้นะฮะค้นหาเราอยากจะดูเดือนไหนอย่างไร แล้วก็ ประวัติบิลที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับจะถูกเก็บไว้เป็นประวัตินะครับเราสามารถที่จะค้นหาบิลของคุณบินได้อย่างคุณบินมีอยู่3บิลก็คือบิลเลขที่นี้นะฮะเลขที่นี้แล้วก็เลขที่นี้เราก็จะเรียกดูย้อนหลังได้ก็คือปริ้นตรงนี้ได้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นบิลของคุณบินขึ้นมาให้ ประวัติลูกค้าเคยพักก็คือที่เราเช็คเอาท์ไปแล้วนะครับเวลาเราเช็คเอาท์ปุ๊บก็จะขึ้นเป็นประวัติลูกค้าเคยพักขึ้นมาให้ อย่างเมื่อสักครู่นี้ของคุณบินที่เช็คเอาท์เนี่ยก็จะขึ้นมาให้เช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถที่จะ เรียกดูรายการต่างๆของคุณบินได้นะครับ จะเพิ่มลบแก้ไข ย้อนหลังก็ได้นะครับแต่ก็ระบบก็จะเก็บไว้ว่าใครไปแก้ไขใครลบได้ใครเพิ่มได้ใครมีสิทธิ์อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เราก็ทำการ ปิดสิ้นเดือนใหม่นะครับกรณีที่เราอาจจะผิด ในเดือนที่แล้วเราเพิ่งมาเจอเราก็กลับไปแก้ตัวเลขให้ถูกต้องเพื่อที่จะให้ผู้บริหารเนี่ยได้รับตัวเลขที่ถูกต้องนะครับในการบริหารงานในการเรียกดูรายได้ต่างๆนะครับในการ เรียกดูในรายงานหัวข้อต่างๆ เมื่อกี้รายได้ประจำวันไปแล้วนะครับทีนี้รายงานบิลค้างจ่าย ก็อันนี้เนี่ยระบบจะสรุปมาให้ว่าแต่ละห้องนะครับมีบิลกี่ใบแต่ละใบมีเงินค้างอยู่เท่าไหร่นะครับไม่ใช่เงินค้างหมายถึงว่า ค้างชำระอยู่เท่าไหร่นะครับเราก็จะรู้ว่าโอเคห้อง108นะครับคุณวีระชัย เบอร์มือถือติดต่อนะฮะเข้าวันไหนออกวันไหนนะครับแล้วก็มีบิลอยู่3ใบแต่ละใบเนี่ยมีเงินค้าง มีค่าใช้จ่ายค้างชำระอยู่เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็คือค้างชำระอยู่ 22,900 บาทนะครับผม เราก็สามารถที่จะไปที่ห้อง 108 แล้วก็ปริ้นบิลตามเงินได้นะฮะอย่างเช่น ผมก็จะไปที่ห้องพักเลขที่ 108 เมื่อเรารู้แล้วว่าเขาค้างเราอยู่เท่าไหร่เนี่ยในห้อง 108 นะครับ ก็คือ ห้อง ของคุณวิรชัยนะครับ เราก็สามารถที่จะ เห็นว่าอันนี้ค้างอยู่ เราก็สามารถจะปริ้นบิลหรือส่ง SMS หรือส่งอีเมล เพื่อที่จะทำการทวงถามหนี้ต่อไปนะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือบิลที่จะเรียกเก็บทั้งเดือน ก็หมายความว่า เราจะ ทำการปริ้นบิลของทุกห้องในเดือน 6 แล้วก็ทำการ เรียกเก็บ โดยการไปสอดเข้าที่ห้องของแต่ละห้องนะครับ ก็จะขึ้นมาให้ คือ ถึงแม้ว่ารายการเก่าๆเนี่ย ยังติดหนี้อยู่ระบบก็จะขึ้นมาให้นะครับ ที่มียอดคงค้าง เราก็สามารถที่จะไปปริ้นไปเรียกเก็บได้ นะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องของรายงานต่างๆนะครับ รายงานประจำวัน รายงานประจำเดือนนะครับ ปิดสิ้นเดือน แล้วก็ดูเรื่องของประวัติที่เคยเข้ามาพัก ประวัติของลูกค้า ประวัติของบิลต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสำหรับการกำหนดข้อมูลหลักก่อนที่จะเริ่มใช้ระบบกัน